สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้ส่งงานแทงน้ำหัวสูงนะครับผม วันนี้นะงานของเราอยู่ที่ สระบุรีมวกเหล็กนะครับผมปากช่องนะครับแต่อยู่ติดติดกันนะครับผม อยู่แถวโซนพญาเย็นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหอถังแทงน้ำนะครับ ตัวเซตนี้ก็จะสูงทั้งหมด หกเมตรนะครับ ตัวถังก็จะเป็นถังขนาด ห้าพัน ลิตรนะครับ ด้านตัวบนครับถังบนก็จะเป็น ห้าพัน ลิตร แล้วก็ตัวถังล่างก็จะเป็น สองพัน ลิตรนะครับอันนี้เชื่อมหากันทั้งหมดนะครับตัวนี้ ตัวข้างบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับชุดงานโซลาร์เซลล์ ครับตัวนี้ใช้หกแผงสอง สามแรงนะครับผมเส้นนี้ลูกค้าใช้สามแรงนะครับ ดันจากบ่อบาดาลตัวนั้นขึ้นไปครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะครับตอนนี้ก็สามารถเปิดน้ำลงสระได้นะครับ เติมน้ำลงสระ ได้นะครับแล้วก็เป็นแปลงหญ้าของลูกค้านะครับตรงเส้นนี้ รดน้ำได้นะครับตัวนี้โซนนี้ นะครับนี่โครงสักโครงถักอ่าสามชั้นนะครับหนามากนะครับบันไดก็จะเป็นบันไดวนครับ ข้างบนก็จะมีอ่าบันไดทำความสะอาดแผงให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ ด้านบนนู้นครับ แข็งแรงนะครับผมเน้นที่อ่ากัน ลมกันฝนได้อย่างดีนะครับ กับโครงสร้างสักเป็นสองชั้นตัวฐานล่างก็จะเป็นงานวางเพจนะครับผมต่อหม้อ งานวางเพจแข็งแรงนะครับตัวนี้ ครับ บันไดขึ้นก็จะเป็นบันไดวนนะครับตัวนี้ สวยๆเลย นะครับ ครับท่านใด สนใจนะครับผมงานหัวถังงานแท่งน้ำนะครับอยากได้งานดีๆงานคุณภาพก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดบันไดวนนะครับ เดินขึ้นนะครับปลอดภัยนะครับผมเดินขึ้นง่ายนะครับชมวิวก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวฐานก็อันนี้ต่อท่อน้ำออกให้เป็นหก หก ช่องนะครับลูกค้าอยากไว้ใช้ต่องานเดินระบบ ข้างในนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ต่อให้เป็นหก หกท่อนะครับตัวนี้ก็เชื่อมเข้าหา ถังข้างล่างครับข้างในก็จะมีลูกลอยนะครับถังข้างล่าง ครับเส้นนี้ก็จะใช้ เติมลงสระด้วยนะครับใช้รถในพื้นที่ บ้านสวนของลูกค้านะครับผมตัวนี้ มีแปลงหญ้าก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ นะครับสวยงามครับผม เป็นเนินเขาสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้งานดีๆงานคุณภาพนะครับ หัวถังน้ำนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ นะครับ มีเบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์